<laughs> แม่จ๋าแม่จ๋านี่ อย่าเข้ามานะ มันบอกอย่าเข้ามานะ นาน เสียงเหมือนเลยอะ
แต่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 
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ปกรณ์วันนี้เราอยู่ที่สถานีไดโนเสาร์ใช่ไหมครับ และน้องก็อยู่ในไข่ครับ ไปครับ พาพาเพื่อนๆทัวร์ไดโนเสาร์หน่อยครับ
นู่น
นี่มาตัวแรกเลย
นู่นบน ตัวนู้นก็คิดได้ด้วย
คอยาวเอาไหนตัวไหนพ่นพิษ ไปดู พ่อไปเอาประคุณหน่อยครับ ไปดูตัวนี้พ่นพิษครับ
และเจ้าไดโนเสาร์ที่พ่นพิษได้ชื่อว่า ไดโลโฟซอรัสครับ ดู มันแผกกลางแผงคอได้ด้วยพ่นพิษได้ด้วย
มันพ่นไหมยังไง ไหนเราเข้าไปใกล้เหรอ อุ๊ยพอปล่อยไปใกล้แล้ว ไหน ว้าว หันหัวแล้ว เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ยังยังไง อย่าเข้ามานะ มันบอกอย่าเข้ามานะ นาน นี่หนีพ่นพิษอีกแล้ว นี่ อย่าเข้าไปใกล้นะครับ เป็นไฟฟ้านะครับ เป็นไฟฟ้าช็อต เลยนะครับ อุ้ยไดโนเสาร์ที่คอยาวที่สุดในโลก เลยอะ เหมือนหนูเลย นี่ไง ขยับตัวได้ด้วย ระวังไฟฟ้าช็อตนะครับ อย่าจับที่เส้นนะครับ โอ้โห เต็มเลย อุ้ย อันนี้มีกิ้งกิ้งที่หัวหรือเปล่า อันนี้คือ ตัวนี้คือ ตัวนี้แม่รู้จัก ตัวนี้คือสเตโกซอรัสห่วงไข่ ปกรณ์อันนี้ชื่อว่าตัวอะไรนะครับ พี่ปกรณ์
สลัด
สเตโกซอรัสนี่มีไข่ด้วย โอ้ เจ้าน้อง อันนี้เทอราโนดอน ไดโนเสาร์มีปีก ก่อนมากางปีกแบบเขา เทอราโนดอนกางปีกบินได้ ว้าว โอ้ว้าว เสียงเหมือนเลยอะ <laughs> ตัวนี้ ตัวนี้ดูที่หางของเขานั่น ไปทุบ นี่หางเขาส่าย ตัวนี้หางเขาทุบได้ นี่แรปเตอร์ นั่นจากไทรเซราทอป <laughs> ดูขา ดูขาหน้าเขาสิ จิ้มลิ้มมากเลย อืม โอ้ ตัวนั้นไง กินปลาเป็นอาหาร เอ๊ะ เอ๊ะ นี่เป็นลูก ลูกอะไรคะ ลูกตัวอะไรคะ ลูกไทรเซราทอปอยู่ในไข่ค่ะ ออกมาแล้ว นี่ลูกไทรเซราทอปเดินสู่ลืมตาดูโลกแล้วค่ะ หาแม่ไทรเซราทอปเจอแม่หรือยัง นั่นไงแม่เขา แน่นอน <laughs> แม่จ๋า แม่จ๋า นี่ไทรเซราทอป มาร้องแม่จ๋า
แม่
แม่จ๋า โอ้ไทรเซราทอปเจอแม่แล้วนะ ขออยู่กับแม่แล้วนะ สนุกมากนะคะ
แล้วอย่าลืมกดติดตามนะว่ากันกับบางคนด้วยนะ
ได้นะ บ๊ายบาย ไปแล้ว